สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วก็แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศค่ะ และในส่วนของการประกาศจากกรมการค้าภายในโดยกระทรวงพาณิชย์ ก็ดำเนินการมาถึงโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ทั่วประเทศแล้วนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนธกสนัดจ่ายเงินโอนตรงให้กับพี่น้องประชาชน เกษตรกรในกลุ่มนี้แน่นอนค่ะ ในวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 นี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวน วันนี้ก็ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการเดินทางในส่วนของการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ หรือว่าข้าวปี 4 งวดที่ 32 จากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ แจ้งตารางการจ่ายเงินออกมาชัดเจนธกสนัดจ่ายเงินในวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 นะคะ มาดูนะคะว่างวดที่ 32 นี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับการโอนเงิน และใครจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการช่วยเหลือกี่ชนิดข้าวค่ะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ ในส่วนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2565/66 งวดที่ 32 ข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ความชื้นอยู่ที่ 15%สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร แล้วก็ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวคือในช่วงวันที่ 13 พฤษภาคม ถึง 19 พฤษภาคม 2566 นะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง จ่ายเงินชดเชยแค่ 1 ชนิดข้าวค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 13,686 บาท 95 สตางค์ ส่วนการจ่ายเงินชดเชยในงวดที่ 32 นี้นะคะ อยู่ที่ 313 บาทนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่จะได้รับการโอนเงินจากทางธนาคารธกสโอนตรงถึงมือพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่แจ้งเก็บเกี่ยวไว้ในช่วงวันที่ 13 ถึง 19 พฤษภาคม 2566 นี้ด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของ 4 ชนิดข้าวนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิก็สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวไปแล้ว ส่วนข้าวเปลือกปทุมนะคะคุณผู้ชมราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 11,242 บาท 24 สตางค์ แล้วก็ข้าวเปลือกเจ้านะคะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 1,165 บาท แล้วก็ในส่วนของข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 12,724 บาท 11 สตางค์ และในส่วนของข้าวเปลือกปทุมธานี ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกเหนียวไม่ได้รับการจ่ายเงินชดเชยเพราะว่าราคาเกณฑ์กลางสูงกว่าที่ประกันไว้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนากางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยใครที่แจ้งเก็บเกี่ยวในส่วนของงวดที่ 32 ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินแล้วนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 พฤษภาคมนี้ รับการจ่ายเงินในวันพุธที่จะถึงนี้จากทางธนาคารธกสค่ะ 24 พฤษภาคม 2566 ทั่วประเทศค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า